วัดป่าดอนแก้วสะอาดสว่างสงบเสียสละสามัคคี วันนี้ชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลังบวร วัดป่าดอนแก้ว ตำบลดอนยะนาง อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ วันนี้นำโดยพ่อผู้ใหญ่ได้ทำความสะอาดรอบๆหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้ก็ได้ทำความสะอาดมาถึงวัดป่าดอนแก้วแล้ว อันนี้คือพ่อผู้ใหญ่นะ พ่อผู้ใหญ่บ้านดอนยะนางของเรานะครับ นำโดยลูกบ้าน พาลูกบ้านทำความสะอาดในบุญเดือน 7 นะ บุญสัมหะของเฮา อันนี้เป็นพ่อแม่พี่น้องของเฮาไทบ้านไทเมือง มีพ่อผู้ซอย ก็มีหลายผู้หลายคนมาซอยกัน หลายหลายเต็มบ้านเต็มเมืองเลยพุ้น อันนี้นะ พากันมาทำความสะอาดนะ โดยไม้กวาดคุณธรรมนะ แล้วก็พากันมีเครื่องตัดหญ้าก็มาตัดซอยกัน หลายหลายผู้หลายคนนะ มาตัดซอยกันนะ อันนี้พากันกำลังทำความสะอาดตามถนนหนทางนะ พากันทำความสะอาดเนาะ ผู้หนึ่งตัด ผู้หนึ่งกวาดนะ ซอยกันนะ บ้านเมืองก็สะอาดสะอ้าน ตามถนนหนทางก็สะอาด ในบ้านก็สะอาดสะอาดนะ ผู้หนึ่งปัด ผู้หนึ่งตัดนะ ตัดแล้วก็ปัดพร้อมนะ สะอาดสะอ้านนะ โดยไม้กวาดคุณธรรม นะ สะอาดสะอ้าน ปัดซอยกัน ในบ้านในเมืองเฮาซอยกันนะ เอ้า โฟโต้ นะ เอ้า โฟโต้ คือบ่ไปเอาดีโด้มาสู่กิน เอาไปเอาแม่ อยู่ไสดีโด้มาแจกกันผู้ละขวดผู้ละขวด
ว่าส่งพ่อมาซั่นเหรอ
เอาอยู่ไส นี่บ่ รถคันนี้บ่ เอา ดีโด้ทั้งลังหนึ่งพุ้นน่ะ แม่น เอามาจากวัดนี่ล่ะ ประตูออกไปแล้วมันอยู่ไสล่ะ
ครับ ก็หันต้นนะครับ
ดึงป้ายขึ้นสูงๆ แล้ว
อันไหน
ดึงป้ายขึ้นสูงๆ ขยายมันใหญ่ๆ
อ๋อ เอ้า อยู่ไสล่ะ ฮะ ผู้ใดเอาไปใส่ ผู้ใดฮะ บักแจ็คน่ะ ห้วย ได้เอามาบ่ล่ะ ไปถามมึงดู ผู้นี่ เดี๋ยว ดีโดเป็นกะลังพู้นน่ะ จักอยู่ไสบุ ฮะ ได้ล่ะ ตุเตี้ย อยู่ไสตุเตี้ย เอ้า ดีโดอยู่ไส โอ้ บ่ ทันได้มา บ่ ฮะ โอ้ เห็ด โอ้ ดอกใหญ่ อันใดอ่ะ เห็ดบ่ โอ้ เห็ดยูคา เออ เห็ดใหญ่ เห็ดใหญ่ อันนี้รถพ่อผู้ใหญ่นะครับ อันนี้รถพ่อผู้ใหญ่ อันนี้ภายในวัดของเรา ก็อันนี้หลวงพ่อสมเด็จทศพลญาณดอนแก้วนะ หลวงพ่อใหญ่ของเรานะครับ ภายในวัด
แสดงว่ายายนี่ไปเก็บเอาหมดแล้ว
ฮะ
กินไม่กิน ต้มแน่ ต้มแน่
ฮะ บรรยากาศอบอุ่นดีนะ บรรยากาศของบ้านดอนยะนางของเราอบอุ่นดีด้วยความสามัคคีของชาวบ้าน นำโดยพ่อผู้ใหญ่ธนพล หมั่นน้ำเที่ยง จึงทำให้เกิดความสามัคคี สมกับเป็นชุมชนคุณธรรมนะ ของเรานะ จนถึงทุกวันนี้นะครับ อันนี้นะ แจ็ค ไอ้แจ็ค เอาน้ำหวานมาแจกผู้เฒ่าแม่ ได้ล่ะ แจ็ค ไอ้แจ็ค เออ ฮะ ระวังรถ ระวังรถเด้อ ญาติโยมดูความสามัคคีของชาวบ้านบ้านดอนยะนางของเรานะครับ จริงๆก็ทำตั้งแต่อยู่ในหมู่บ้านเสร็จแล้ว แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงวัดป่าดอนแก้วนะด้านหน้า หลังจากเสร็จจากนี้เสร็จแล้วก็จะกลับไปที่ศาลาประชาคมของหมู่บ้านเพื่อที่จะร่วมกันรับประทานอาหารร่วมกันนะในตอนกลางวันนะ เอาคือเอาน้ำส้มมาแจกผู้เฒ่าเร็ว เอาดีโดมาแจกผู้เฒ่ากินเร็วฮะ